ทำไมโจณัฐวุฒิจะชนะตะวันฉายไม่ได้ ดู fight สร้างชื่อปะทะ Charlie Peters ผมรู้นะว่าตอนนี้หลายคนเนี่ย ให้เครดิตระหว่างโจณัฐวุฒิกับตะวันฉายไปในทิศทางคล้ายๆกันก็คือคนที่จะชนะ น่าจะเป็นตะวันฉาย อันนี้คือเซียนมวยหรือคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางนี้ ซึ่งหลายคนไม่เคยดูโจณัฐวุฒิต่อสู้ด้วยซ้ำไป บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโจณัฐวุฒิไปสู้ที่ไหนมา Lion Fight คืออะไรไม่เคย search แม้แต่ครั้งเดียว บางคนถึงขั้นไม่เคย search ดูการต่อสู้เป็นภาษาอังกฤษเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำไปทำให้มุมมองก็จะเป็นแบบหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ search เป็นภาษาอังกฤษเป็นประจำ รู้ว่าต่างประเทศมีรายการไหนบ้าง แล้วก็รู้หลายที่ด้วย ในอังกฤษรายการต่อสู้ชื่อว่าอะไรบ้าง ที่เป็นรายการใหญ่ๆ ในอเมริกาการต่อสู้แบบคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยมีอะไรบ้างมีรายการไหนบ้างก็ search เพื่อที่จะดู คนเหล่านี้จะมีวิธีการมองอีกแบบหนึ่ง แต่นอกเหนือจากนั้น บางคนตามเซียนมวยอย่างเดียว เซียนมวยว่าไงว่าตามนั้น บางคนดูจากอันดับอย่างเดียว ในรายการต่อสู้นั้นๆ ให้ใครอยู่เหนือกว่า ให้ใครอยู่บนกว่า ก็ว่าตามนั้น คลิปต่อไปนี้เราจะไปดูโจณัฐวุฒิตอนที่ไปท่องยุทธภพอยู่ในต่างประเทศ และเขาโด่งดังมากๆณตอนนั้น และเริ่มแล้วครับ นวมสีดำ ก็คือ Charlie Peters ส่วนนวมขาวแดงคือโจณัฐวุฒิ มาดูสิว่า โอ้โห หวดหลังเลย ตรง นี่ไงขาจัดไป แล้วขาไปอีกทีหนึ่งถีบครับโจ ชาลีก็สู้นะครับ แล้วดูร่างกายชาลีกล้ามเป็นมัดๆเลยอะ ร่างกายดีมากนะครับ โจก็สวนคืนตามด้วยลูกเตะลำตัว หวดไปป้องกันแล้วก็ ชาลีนี่ทักษะการใช้หมัดดีนะครับ วันทูไป โจนี่โอ้โหถีบกระเด็นเลย หวดขาคืนมาครับชาลี เป็นคนที่เตะได้สวยเหมือนกันนะชาลีเนี่ย แล้วใช้หมัดได้ ไม่ธรรมดา หมดยกไป เริ่มต้นก็ถีบไปก่อนแล้วก็เตะเบิ้ลโจก็คืนหนึ่งทีครับ ระยะประชิด หวดลำตัวครับโจ อันนี้น่าจะเป็นกติกามวยไทยนะครับ มีหลายจังหวะที่ใช้ศอก หวดไป หวดไปครับโจ เนี่ยการเตะแบบเนี้ย มันทำให้ผมนึกถึงบัวขาวสมัยหนุ่มๆนะ ของโจนะ เนี่ยหวดไปเงี้ย แล้วจะเข้างูแทง ชาลีโอ้กระเด็นกระดอน นี่เตะคืนเหมือนกันครับกันแค่กันแทบไม่อยู่อะ ชาลี ระยะนี้ สู้ยากครับ โจดูมาดีเหลือเกินโอ้โหหวดเหมือนบัวขาวสมัยหนุ่มๆจริงๆอ่ะ นี่อัดไปแล้วแทง พลิก ปัจจุบันในรายการนี้ก็อาจจะ เน้นไปทาง MMA ซะแล้วนะครับ แต่ณตอนนั้นนี่โอ้โหดวลศอกกัน หมดยกซะก่อน หวดซ้ายไป ชาลีมีโอกาสเข้าใช้หมัดมั่งไหมเนี่ย คือเขาใช้หมัดดีไงแต่ว่ามันจะมีจังหวะเข้าไประยะประชิดหรือเปล่าเพราะโจดู หวดไม่ให้เข้าเลยอะ แล้วหวดเอาหวดเอา ตียังกัน นี่โอ้โหฟาดยังกันเป็นลูก แทง นี่อะไรเนี่ยฟาดอย่างกับแซ่โอ้โหสับเรียบร้อย ต้องนับครับ และ ไม่ไหวครับ ดูอีกทีหนึ่งโอ้โหสับโอ้ยแต่ไอ้ดอกหลังนี่มัน
นั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่าโจณัฐวุฒิไม่ใช่ของเล่นที่ใครจะมาเอาชนะง่ายๆ แต่ก็อยากจะให้ดูเป็นเกมกีฬาดูเป็นเรื่องสนุกสนานเหมือนเราดูฟุตบอลน่ะ บางครั้งผมเชียร์แมนยูนะแต่บางทีผมก็วิเคราะห์ว่าแมนยูจะแพ้เหมือนกันแต่พอถึงเวลาแข่งก็ยังนั่งเชียร์แมนยูเหมือนเดิม ส่วนของในตะกร้าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเกิดว่าเป็นผมผมน่าจะเลือกประมาณนี้แหละใกล้เข้ามาทุกขณะละตะวันฉาย หรือโจณัฐวุฒิ และนี่คือคนเก่งอยู่เต็ม